ดีครับทุกคนล่าสุดนะครับผมเพิ่งไปดู One Piece เวอร์ชันคนแสดงมานะแล้วก็อยากจะบอกว่าโดยรวมแล้วอ่ะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวตัวละครเนี่ยเหมือนต้นฉบับมากแล้วก็เนื้อเรื่องโดยรวมอ่ะไปในทิศทางเดียวกันยังไงก็ตามนะระหว่างที่ดูอยู่นั้นนะผมก็อดตังหงิดใจไม่ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีเปลี่ยนไปหลายอย่างอยู่นะและบางอย่างที่เปลี่ยนก็ไม่ใช่เปลี่ยนเล็กๆอย่างเปลี่ยนฉากหรือว่าเปลี่ยนการต่อสู้แต่เปลี่ยนเนื้อเรื่องไปเลยซึ่งของพวกนี้อาจจะทำให้เนื้อเรื่องในอนาคตเนี่ยบางอย่างแยกทางออกจากต้นฉบับได้ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู 5 สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดใน One Piece เวอร์ชันคนแสดงที่เพิ่งออกมาใน Netflix และที่ผมเลือกมาแค่ 5 อย่างเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากจะเอามาทุกอย่างนะเพราะถ้าเราเอาทุกอย่างมาพูดเนี่ยวิดีโอเดียวก็คงไม่พอแน่นอนเลยซึ่ง 5 อย่างที่เลือกมาเนี่ยผมก็จะจัดอันดับในสิ่งที่ผมคิดว่าสร้างผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคต้นฉบับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับที่ 5 ก็คือจะเป็นการพบของตัวละครหลักอันนี้ผมให้อันดับ 5 เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่องในระยะยาวมากแค่วิธีพบปะกันครั้งแรกอาจจะต่างกันนะครับเช่นโซโลเนี่ยเจอกันครั้งแรกจริงๆแล้วอาจจะเป็นที่ร้านแขวนเลยเพราะลูฟี่เนี่ยไปรู้จักโซโลผ่านโคบี้ก่อนแล้วก็รู้ว่าที่เนี่ยมีนักล่าค่าหัวที่เก่งมากๆอยู่คนนึงลูฟี่จึงตรงไปทาบทามที่โซโลเลยแต่ในเวอร์ชัน Netflix นั้นเขาไปเจอกันในบาร์ก่อนโดยลูฟี่เนี่ยได้เห็นโซโลสู้กับตาถึงชอบขึ้นมาหรือจะเป็นนามิก็เช่นกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยลูฟี่เจอนามิครั้งแรกอ่ะก็คือบนเรืออาวีดาและกว่าจะได้คุยกันครั้งแรกอ่ะก็คือจะไปถึง Orange Town ตอนที่นามิไปพยายามขโมยแผนที่แกรนด์ไลน์จากบากี้แต่ในทางกลับกันเวอร์ชัน Netflix เนี่ยนามิกับลูฟี่ไปได้แผนที่ของแกรนด์ไลน์ตั้งแต่กัปตันมอร์แกนเลยแล้วก็เข้าร่วมทีมพร้อมกับโซโลเลยตัวละครอีกตัวที่ผมเอาเป็นตัวอย่างนะครับก็คือจะเป็นอย่างอุซปที่ปกติแล้วจะเจอกันตอนเพิ่งขึ้นเกาะพร้อมกับเด็กๆลูกสมุนโจรสลัดอุซปแต่ใน Netflix เนี่ยลูฟี่ไปเจอเรือแมรี่ก่อนแล้วก็ไปเจออุซปอยู่บนเรือของแมรี่ทั้งที่จริงๆแล้วเรือ Going Merry กว่าจะไปเจอก็คือตอนจบเกาะเลยแต่อย่างที่บอกไปนะครับทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โตอะไรมากเพราะผลที่ออกมาก็คือเหมือนกันนะครับผมก็คือได้ลูกเรือมาแล้วก็คือได้เรือออกมาดังนั้นผมจะมาพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นอันดับที่ 4 ซึ่งก็คือบทบาทของตัวละครบักกี้นะครับที่ตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยก็คือเปลี่ยนฉากแล้วเพราะจริงๆอ่ะเหตุผลที่บักกี้มาเจอกับลูฟี่เนี่ยต่างกันนิดนึงนะอันนี้บักกี้จงใจมาตามหาก่อนเลยเพราะว่ารู้ว่ามีแผนที่แกรนด์ไลน์อยู่เรือพยายามจะเอากลับมาและฉากเองก็เปลี่ยนไปนะเพราะจริงๆที่เมืองนี้ประชาชนหนีไปหมดแล้วแต่ใน Netflix เนี่ยเขาเอาทุกคนมาล่ามไว้ในละครสัตว์ยังไงก็ตามสิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดของตัวละครบากี้อ่ะก็คือบทบาทการมีส่วนร่วมเพราะปกติเราจะไม่ได้เจอกับตัวละครนี้อีกเลยจนกว่าจะถึง Loguetown ก่อนเข้าแกรนด์ไลน์แต่บากี้อ่ะกลับมาเจอกับอาลองแถมกับตามไปที่บาลาทีเอและยังอยู่ถึงอาลองปาร์คอีกด้วยในขณะที่เวอร์ชันการ์ตูนเราจะเจอกับบากี้อีกทีก็ Loguetown เลยและที่ผมให้อันดับ4เนี่ยก็เพราะว่าบากี้ถือเป็นตัวละครสำคัญในอนาคตด้วยบวกกับบทบาทที่จะเพิ่มขึ้นมากมายหลังจากนี้แต่แค่การมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากในอนาคตเพราะว่าเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คืออันดับที่3ของผมนะครับก็คือเรื่อง Loguetown ที่ตอนนี้ใน Netflix เขายังไม่ได้สร้างถึงเนื่องจากว่าเขาจบซีซั่นนี้หลังจากจบอาลองปาร์คยังไงก็ตามนะครับจุดที่ผมตังหงิดใจกับเรื่องนี้มากเนี่ยแล้วก็เลือกให้เป็นอันดับ3เนี่ยก็เพราะว่าเนื้อเรื่องของ Loguetown น่ะจริงๆแล้วมีความสำคัญมากและตอนจบของซีรีส์ Netflix เนี่ยก็คือจะเป็นฉากที่นามิดูแผนที่แล้วบอกว่ามีภูเขาอยู่ข้างหน้าเป็นทางเข้าแกนไลน์และทุกคนก็คือเอาเท้าขึ้นถังพร้อมกับพูดถึงความฝันของตัวเองซึ่งฉากนี้ทั้งหมดน่ะก็คือจะเป็นฉากก่อนที่จะขึ้น Reverse Mountain เข้าสู่แกรนด์ไลน์แปลว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเรื่องนี้ก็คือจะข้าม Loguetown ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เมืองเนี้ยถ้าข้ามไปเนี่ยแปลว่ามันข้ามความสำคัญไปหลายอย่างเลยนะ เพราะว่าหนึ่งนะที่ Loguetown เนี่ยลูฟี่ต้องเจอกับดราก้อนพ่อของตัวเอง แล้วก็ต้องเจอกับบากี้อีกครั้งนะที่เกือบไปฆ่าลูฟี่ด้วย แล้วก็เจอกับสโมเกอร์ซึ่งตอนจบจริงๆก็โผล่ให้ดูนิดนึงนะและสำคัญอีกอย่างที่ข้ามไปก็คือโซโลไปซื้อดาบใหม่ที่ Loguetown ด้วยแปลว่าถ้าโซโลไม่เคยไปซื้อดาบที่ Loguetown เนี่ยก็จะต้องสู้กับดาบเดียวตลอดไปเลยเหรอ ผมเลยจัดเนื้อเรื่อง Loguetown ที่ไม่รู้ว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ยให้อยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 2 นะ ผมให้เป็นตัวละครที่หายไปหลายตัวแล้วกัน ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นตัวละครที่หายไปหรืออาจจะตายไปก็ได้นะ ในเวอร์ชัน Netflix เนี้ยมีตัวละครหลายตัวที่หายไปเยอะมาก หลายตัวอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก เช่นลูกเรือของคุโระที่ปกติจะมากันเต็มลำ หรือว่าจะเป็นเด็กๆในกลุ่มโจรสลัดอุซปหรือจอห์นนี่กับโยซากุที่เป็นเพื่อนร่วมนักล่าค่าหัวของโซโล ตัวละครทั้งหมดเนี้ยมีบทบาทในช่วงแรกค่อนข้างสำคัญ แต่ถ้าเรามามองระยะไกลอ่ะก็อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร จนกระทั่งถึงตัวละครที่มีความสำคัญที่หายไป นั่นก็คือฮาจิกับโมมูซึ่งจะมีบทบาทกลับมาในช่วงชาโบดี้และก็เกาะเงือกด้วยแปลว่าถ้าไม่เคยเจอเนี่ยอนาคตจะกลับมาเฉยๆเลยเหรอ หรือว่าจะมีการแนะนำตัวละครฮาจิกลับมาอีกทีนึงทีหลัง ส่วนตัวละครที่ตายไปอย่างแมรี่กับดอนครีกเนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีความสำคัญนะแมรี่จริงๆได้เป็นคนรับใช้ของคายะในอนาคต และก็ดอนครีกเนี่ยหายไปเลยแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเรามามองว่าโอดะชอบเอาตัวละครในอดีตน่ะกลับมาสร้างบทในปัจจุบันหลายครั้งแล้ว เช่นบากี้ปัจจุบันกลายเป็นจักรพรรดิโจรสลัดสร้างครอสกิลพร้อมกับมีฮอกแล้วก็ครอกไดมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแมรี่กับดอนครีกในอนาคตอ่ะอาจจะมีการกลับมาอีก แต่ถ้าเรามาคิดดูว่าโอดะมีส่วนร่วมในการสร้างเรื่องนี้ด้วย แสดงว่าโอดะต้องยอมรับแล้วว่าฆ่า2ตัวนี้ทิ้งไม่เป็นไร เพราะว่าการเอาอาลองมาที่บาราติเอแทนดอนครีกเนี่ยแล้วก็ฆ่าดอนครีกทิ้งแปลว่าจะไม่มีการกลับมาของดอนครีกแล้วแน่นอน เพราะหมวกฟางไม่เคยทำความรู้จักของตัวละครนี้ด้วยทั้งที่เป็นตัวร้ายหลักในช่วงบาราติเอด้วยนะและเพราะความไม่แน่นอนว่าอนาคตอ่ะจะมีตัวละครพวกนี้กลับมาหรือเปล่าหรือว่าจะทำยังไงเนี่ยผมก็เลยให้ตัวละครที่หายไปเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงอันดับ2นะครับส่วนอันดับ1เลยเนี่ยหลายคนอาจจะคิดออกว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะนั่นก็คือบทบาทของกราฟและกองทัพเรือที่เข้ามาตอนต้นเรื่องถึงปลายเรื่องเลย เริ่มตั้งแต่ฉากแรกเลยด้วยซ้ำตอนที่ประหารโรเจอร์เนี่ยปกติแล้วอ่ะถ้าในเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยกราฟอ่ะจะเป็นเหมือนคู่ปรับของโรเจอร์จะมีแบบ love hate relationship ถึงขั้นกราฟเนี่ยช่วยเอสที่เป็นลูกของโรเจอร์อ่ะมาด้วยซ้ำแต่ในฉากแรกที่ประหารโรเจอร์นั้นกราฟอ่ะมีดูความโกรธเกรี้ยวเอามากเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะกราฟก็ยังอยู่ตลอดทั้งเรื่องด้วยไล่ล่าลูฟี่ตั้งแต่ EP 1 จน EP สุดท้ายเลยทีเดียว ซึ่งมันทำให้เปลี่ยนไปเยอะมากนะแบบตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าลูฟี่มีปู่เป็นพอนโทแทนที่จะไปรู้กันตอนที่300กว่ามารู้กันตอนต้นๆเลยแปลว่าอันเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการสร้างความเปลี่ยนแปลงในอนาคต แล้วก็ทำให้กราฟมีส่วนร่วมในทุกๆ arc หลังจากนี้ต่อไปแต่เพราะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนมากที่สุดจากต้นฉบับผมเลยจัดให้เรื่องที่กราฟมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย แน่นอนนะว่ามันมีอีกหลายอย่างเลยที่เปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้หรือว่าฉากที่เขาจัดกัน แต่จะไม่พูดถึงพวกนั้นละกันเพราะโดยรวมแล้วอะเนื้อเรื่องยังอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันแค่มีพวกนี้ที่เราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามผมอยากจะบอกนะว่าเรื่องนี้ถ่ายทำออกมาได้ดีมากเลย ฉากสวยแสงดีแฟนผมเนี่ยหลงรักโซโลไปเลยข้อเดียวที่ผมเสียดายนิดนึงก็คือหลายฉากที่เขาทำเนี่ยมันทำออกมามืดมากแบบ dark มากๆนะช่วงคูโระเนี่ยเหมือนกับดูหนังสยองขวัญเลยต่างจาก mood เดิมมากๆยังไงก็ตามผมก็ยังขอแนะนำให้ทุกคนไปดูเวอร์ชันนี้อยู่นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไร หรือว่าใครคิดว่าการเปลี่ยนแปลงไหนดีไหมไม่ดีไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมบ๊ายบาย